สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆไปผัดพริกแกงปลาดุกทอดค่ะ ผัดพริกแกงปลาดุกทอดถูกทำขายหน้าร้านเจ๊วุ้นเนาะไปตามไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ตามเจ๊วุ้นมา ค่ะ เจ๊วุ้นจะพามาทำผัดพริกแกงปลาดุกทอดเนาะวันนี้เป็นพริกแกงนะคะ อันนี้เจ๊วุ้นซื้อมาหั่นแล้วแบบนี้เลย ไม่มีหัวเลยนะคะ คือมีแต่เนื้ออย่างนี้สี่กิโลค่ะ ที่เจ๊วุ้นซื้อมานะ วันนี้เจ๊วุ้นจะมา เอ่อแบ่งปันวิธีทอดอีกแบบหนึ่งเนาะ นี่ค่ะเราก็เหมือนเดิมนะคะ เอ่อเราจะนำปลาดุกไปล้างน้ำส้มกับเกลือแบบนี้นะ วิธีนี้ล้างคาวได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็เมือกของเขาก็จะหายไปหมดเลยเนาะ อันนี้ค่ะ แป้งทอดกรอบนะที่เจ๊วุ้นใช้เนาะถ้าเป็นพวกเกี่ยวกับทอดปลาหรือทอดอะไรที่เจ๊วุ้นจะเอาไปทำกับข้าวจะใช้แป้งทอดกรอบค่ะ แล้วก็จะเตรียมน้ำเย็นไว้แบบนี้ด้วยนะ วันนี้จะมีอีกวิธีหนึ่งนะ ก็คือเราจะใช้เครื่องตีไข่กับกะละมังแบบนี้ด้วยนะ นี่ค่ะเราก็เอาปลาดุกแล้วก็น้ำส้มนะใส่ลงไป ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเราต้องล้างน้ำสะอาดอยู่แล้ว เกลือ เกลือครึ่งซองก็พอประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่ค่ะ เปิดน้ำใส่เลย นิดหน่อย พอได้ซาวเนาะ ซาวเกลือกับน้ำส้มไปเลยคลุกเคล้าไปเลยค่ะ รับรองว่าเมือกของปลาดุกเราก็จะหลุดออกง่ายๆเลยนะ เมื่อก่อนจะล้างเกลืออย่างเดียวเนี่ยล้างหลายรอบมาก ยิ่งไม่ใช่ปลานาด้วยนะ เป็นปลาแบบว่าเขาเลี้ยงเนาะ ส่วนมากถ้าขายตามตลาดก็เป็นปลาเลี้ยงเลย ยิ่งเมือกเยอะนะ ล้างออกยากมาก เมื่อก่อนเจ๊วุ้นไม่มีแบบ ไม่รู้วิธีนี้ก็ เหมือนก็แบบว่า ทำขาหมูแหละ ก็เลยแบบว่าเอาไปล้างขาหมูเห็นมันออกนี้ดีก็ลองลองเอามาทำดู เลยสูตรนี้นี่ชอบมากเลย ล้างนี่สะอาดแบบไม่ต้องกลัวเลย อันไหนที่มีเลือดเยอะเราก็ถูๆออกนะซาวไว้สักประมาณเนี่ย ห้านาทีก็พอไม่ต้องซาวนานนะ วิธีนี้นะโอเคมากๆ เสร็จแล้วค่ะ พอแล้วเนาะ ล้างประมาณนี้พอรู้สึกว่าเมือกมันก็ออกหมดแล้วอะเราก็ไปเทใส่กระมังทุกครั้งนะคะ ที่เราล้างปลานะเทเสร็จแล้วเราก็เปิดน้ำใส่กระมังค่ะ ล้างเลย ล้างออกสักสามน้ำนะแบบนี้เนาะ หลังจากเราล้างปลาเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะเอาแป้งค่ะ เทเลยไปในกระมังแบบนี้เลย มากน้อยก็แล้วแต่ปลานะ เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะใช้ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ เราจะละลายน้ำ เทน้ำลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะคนก่อน ถ้าเป็นทอดปลาหรือทอดพวกปลาส้มอะไรเจ๊วุ้นจะใช้แต่แป้งทอดกรอบอะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นทอดไก่ทอดนะไก่ทอดเจ๊วุ้นก็จะผสมแป้งค่ะจะมีประมาณสามตัวนะเดี๋ยวหลังจะมาบอก ใส่น้ำไปค่อยๆใส่นะเพื่อว่าเออเขาจะได้พอดีไงแต่ถ้าใส่ไปเอาน้ำเย็นจัดนะน้ำแข็งใส่ลงไปในน้ำเลยให้เย็นๆอ่ะ วิธีนี้ได้ผลค่ะเวลานั้นอ่ะ ก็ ทอดปลานี่เราก็ไม่ต้องเอาก้นมากหรอกพอดีพอดีค่ะพอให้มันแบบว่าเคลือบๆปลาเฉยๆเราไม่ได้ต้องการว่าให้ปลาไปเกาะให้แป้งไปเกาะปลาเยอะเนาะแค่จะไม่ให้เขาดีดไม่ให้เขากระเด็นแค่นั้น คนไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเม็ดเขาจะแตกนะ ประมาณนี้แหละพอ มาบอกนี่เพราะว่าเออจะได้แบ่งปันกันนะเพื่อนๆเป็นแม่คงแม่ค้าพ่อค้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีมีปัญหาเรื่องแบบว่าเนี่ยทอดปลายัง แบบว่าโหยไม่อยากทำเมนูทอดปลาเลยดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งปลาดุกนี่นะทอดแต่ไม่ดีเละหมดอ่ะ ทอดแบบว่าเราไม่ไม่รู้หลักนะ พอแล้วค่ะ ก็แค่เอาปลามาเทใส่ไปเลยเนี่ยแค่นี้เลย ไม่ได้มีอะไรค่ะเหมือนเดิมแต่ว่าเพียงแต่ว่าละลายแป้งแค่นั้นเองแล้วก็พร้อมแล้วเราก็คลุกเลยค่ะ คลุกไปเลย คลุกไปกับแป้งของเราเลยเนาะ เราคลุกไปเลยแล้วเราก็จะไปทอดเจ๊วุ้นตั้งน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วเวลาเรามีเมนูทอดปลาเนาะช่วงเราล้างเราก็เปิดไฟแล้วแหละกลางๆไว้เลยเพื่อแบบว่ามันจะได้แบบว่าพอเราล้างเสร็จแล้วพอเราคลุกแป้งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราทอดได้เลยเนาะการทอดนี่ไม่มีก็คือไฟต้องแรง อย่าให้ไฟอ่อนมากนะมันจะติดกระทะเหมือนกันนะไฟเนี่ยต้องได้ด้วยนะอ่าเนี่ยไฟร้อนจัดแล้วนะเจ๊วุ้นตั้งไว้แล้วและนี่ ต้องเตรียมไว้ด้วยนะตะแกรงแบบนี้ค่ะเราก็ใส่ลงไปเลย ใส่ให้เต็มกระทะของเราเลยค่ะ ก็จะใช้เบอร์เบอร์ใหญ่ เรียบร้อยแล้วสี่กิโลเจ๊วุ้นจะทอดได้ประมาณสามกระทะค่ะพอเราเอาแป้งลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบแข็งตัวเลยเนาะ คนได้เลยไม่ต้องกลัวเลยถ้าไฟเราได้นะ ไม่ติดกระทะ วิธีการทอดทอดยังไงไม่ให้เละนี่ก็คือไฟด้วยค่ะ ไม่ใช่แป้งอย่างเดียวนะ แป้งเนี่ยจะช่วยทำให้เขาไม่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 เละแล้วก็เออ ชิ้นสวยเนาะ เรียบร้อยแล้วของเจ๊ ได้แล้วเนี่ยพอปลาดุกเริ่มลอยตัวขึ้นมาอย่างนี้แล้วเนี่ยเนี่ยแสดงว่าเขากรอบมากแล้วนะ เดี๋ยวแต่เราแล้วเราจะชอบกรอบประมาณไหนนะ สุกแล้วอันนี้อันนี้แบบว่ามันมีไข่ไงมันก็เลยดีดไงมันมีไข่ในตัวมันอ่ะนี้ก็สุกแล้วนะกระทะนี้เจ๊วุ้นก็จะเอาขึ้นแล้วพอแค่นี้พอค่ะ แบบนี้เลยเหลืองๆแบบนี้เลยเนาะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ใส่เลยค่ะ ใส่พักน้ำมันไว้เนาะเพราะเดี๋ยวเราจะไปผัด พักน้ำมันไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำมันซะก่อนแล้วก็เย็นซะก่อนเราก็เอาไปผัดนะ นี่จ้ะเจ๊วุ้นก็จะมาผัดพริกแกงปลาดุกทอดนะนี่ปลาดุกทอดเราทอดเรียบร้อยแล้วเนาะ อันไหนที่เป็นชิ้นเล็กติดกันก็ปล่อยเขาค่ะ นี่ใหญ่ก็แบบนี้เนาะทอดเรียบร้อยแล้วค่ะชิ้นไข่ชิ้นมันแบบนี้เลยนะเสร็จแล้วจะมี พริกแกงค่ะ พริกแกงเผ็ดนะพริกแกงหยาบเนาะแล้วก็มีน้ำปลาน้ำตาลทรายค่ะรสดีผงนัวค่ะเกลือ น้ำตาลปี๊บค่ะเจ๊วุ้นใช้สองน้ำตาลนะ ซอสหอยค่ะ แล้วก็จะมีโหระพา แล้วก็จะมีพริกเขียวพริกแดงแล้วก็ใบมะกรูดแบบนี้นะคะไปไปดูวิธีผัดกันเลย อันนี้เจ๊วุ้นใส่น้ำมันไว้ในกระทะเรียบร้อยแล้วนะ ช่วงนี้เริ่มหน้าหนาวแล้วเนาะลมแรงเลยแล้วเจ๊วุ้นจะใช้ เอ่อพริกแกงประมาณครึ่งกิโลนะ กะเอา เพราะว่าปลาดุก ค่อนข้างเยอะอยู่นะก็ใช้เยอะหน่อย พอพริกแกงเราเริ่มแบบว่าหอมๆแล้วเราเติมน้ำลงไปค่ะ นิดหน่อยก่อน แล้วก็ผัดต่อไปอีกค่ะ ผัดให้เครื่องแกงของเราแตกมันก่อน เนี่ยเครื่องเครื่องแกงเราก็จะฟูขึ้นแบบนี้เสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปอีกค่ะ ก็กะปริมาณของเอ่อ ตัวปลาแล้วด้วยนะว่าปลาเราเยอะเราน้อยนะเจ๊วุ้นใช้สี่กิโลก็เยอะอยู่ค่ะ อันดับแรกเลยเจ๊เจ๊วุ้นจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปก่อนใส่อะไรที่มันละลายยากๆก่อนนะน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปค่ะอันนี้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะ ลืมบอกค่ะ น้ำตาลปี๊บสองช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงไปเลยเสร็จแล้วนี่ค่ะซอสหอยนางรมอันนี้เจ๊วุ้นกะไว้สามช้อนโต๊ะนะใส่ลงไป รสดีค่ะเจ๊วุ้นใส่สองช้อนโต๊ะนะ ใส่ตามวัตถุดิบนะ ถ้าใครไม่กินเนี่ยก็ไม่ต้องใส่แค่นั้นแหละค่ะ สูตรผงนัวค่ะสองช้อนโต๊ะเหมือนกันเอ้ยสองช้อน สองช้อนอันนี้ประมาณเนี่ยแค่นี้เองช้อนเล็กๆอ่ะ ช้อนชา สองช้อนนะใส่ลงไป เกลือนี่ประมาณหนึ่งช้อนชาไป เสร็จแล้วเราจะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายเจ๊วุ้นจะใช้สี่ช้อนนะสามแล้วแล้วก็สี่ ใส่สี่ช้อน ผัดพริกแกงเนี่ยจะมีความหวานมาหวานหวานนำเค็มนะ หวานนำเค็มแต่ไม่ใช่หวานนะเพราะว่าเจ๊วุ้นไม่ชอบกินหวานมาก กับข้าวที่เจ๊วุ้นทำเนี่ยจะไม่มีหวานนำนะนอกจากกับข้าวที่เป็นรสหวานหวานแบบว่า อย่างพริกแกงเนี่ยก็จะมีความหวานแต่ว่าก็จะเค็มด้วย นี่พริกแกงเราแตกมันดีแล้วนี่แสดงว่ามันสุกเข้าที่ดี เสร็จแล้วเจ๊วุ้นจะใส่น้ำปลาค่ะ สาม สามช้อนโต๊ะนะคะใส่แค่นี้นะถ้าพีก็จริงแต่ใส่แค่นี้ ดูให้ดีนะเวลาเราดูคลิปนะ นี่จ้ะ นี่เจ๊วุ้นไม่ใช้ช้อนโต๊ะเพราะว่าเวลาเวลาเราเราตวงเนี่ยมันชอบหก ไอ้ที่หกเราก็นับไม่ได้เนาะอืม แต่อย่างนี้มันก็แบบถนัดดีไง อ่ะเครื่องปรุงเราเรียบร้อยแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกเขียวแดงลงไปเลย การที่เราทำผัดพริกปลาดุกทอดเนี่ยเราจะปรุงเครื่องลงไปก่อนเลยนะ ปรุงเครื่องใส่ผักอะไรลงไปในน้ำพริกนี่เลยแล้วเราถึงจะเอาปลาดุกมาคลุก นี่ใส่โหระพาลงไปเลยค่ะโหระพาที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยนะ ถ้าเราแบบว่า เราไม่ปรุงไปก่อนเนี่ยพอเราเอามาคลุกแล้วมาใส่ผักมันจะไม่ไม่ค่อยสลบง่ายนะทำอย่างนี้ พระเอกนางเอกของเรามาแล้ว <laughs> ใส่ลงไปเลยค่ะปลาดุกทอดกรอบ กรอบสะท้านเลยนะ เสร็จแล้วนี่เลยค่ะ สองมือของเราค่ะต้องใช้สองอันนะถึงจะสดขนาดเนาะ แบบนี้เลย หอมหอมมากเลยหอมเครื่องแกงตอนนี้นะหอมใบมะกรูดหอมพริกแกงรวมกันเนาะตอนนี้เราก็จะรีบไฟลงได้แล้วนะเพราะเดี๋ยวพริกแกงมันจะไหม้ก่อนที่เราจะคลุกเสร็จนะเพราะว่าผักเขียวดีแล้วค่ะพอ ไม่ต้องให้ผักสุกมากนะเพราะว่าตรงเขียวๆก็พอแล้วค่ะมันกลิ่นหอมเนาะ นี่ เรียบร้อยเลย คลุกให้ทั่วแค่นี้เอง ง่ายๆเลยนะ ผัดพริกแกงปลาดุกทอดเนี่ยยากตอนไหน ตอนทอดอย่างเดียวอะค่ะ <laughs> แล้วหลังจากนั้นอะสบายคือแบบไม่ต้องกลัวเละด้วยเนาะเพราะว่ามันจะไม่เละไงมันจะเป็นชิ้นใครชิ้นมันเพราะเราทอดไปแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดพริกแกงปลาดุกทอดของเจ๊วุ้น แบบนี้เลยเนาะหน้าตา สวยงามแบบนี้เลยค่ะ รสชาติก็อร่อยด้วยนะเรียบร้อยแล้วจ้าไปเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไปตักให้ดูค่ะเจ๊วุ้นซื้อมาทั้งหมดสี่กิโลสองร้อยสี่สิบแปดบาท เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไปตักให้ดูนะสามสิบบาทเหมือนเดิมเลยค่ะ อ่าเจ๊วุ้นก็ทำเสร็จแล้วนะคะอันนี้เป็นผัดพริกแกงเนาะ ผัดพริกแกงแล้วก็จะใส่ประมาณห้าชิ้นนะ หนึ่งสองชิ้น ถ้าชิ้นเล็กก็หกชิ้นได้ค่ะ เจ๊วุ้นนะ ห้าหกชิ้นใส่ไปเลย จ้ะเพราะมันเป็นปลาดุกทอดเนาะมันก็จะแบบว่า เยอะมากไม่ได้นะมันมีต้นทุนค่ะ ซื้อมาถูกก็จริงแต่ว่าเราต้องมาทอดเนาะ นี่ค่ะเจ๊วุ้นก็มาตักให้ดูแล้วนะคะเจ๊วุ้นก็จะไปแล้วนะคะฝากเพื่อนเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะสวัสดีจ้าไปแล้ว